ครับ สวัสดีครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ จะเริ่มกับงาน THACCA SPLASH ที่จะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นให้กับทุกคนที่ไปเรียนรู้ในการ upskill reskill ใน สิบเอ็ด สาขาซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะเอาอุตสาหกรรมเกมมาเล่าให้ฟังนะครับ ที่แต่ละปีสร้างเม็ดเงินรายได้รวมถึง สามหมื่นสี่พันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ปัญหาก็คือไทยเราใช้มากกว่าสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลก็เลยพยายามผลักดันพัฒนาศักยภาพตรงนี้ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนมีเม็ดเงินมหาศาลย้อนกลับมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นการผลักดันในด้านต่างๆของอุตสาหกรรมนี้ให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาการปรับปรุงกฎหมาย การพัฒนา Ecosystem ของวงการเกมไทยให้เติบโตได้ด้วยตนเองนะครับ มีการจัดหาหลักสูตรออนไลน์มาอบรมมาสอนให้นะครับ รวมถึงส่งเสริมการให้ทุนพัฒนาเกม สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมด้านเกมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางการจัดงานและการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับเกมและ e-sport ระดับนานาชาตินะครับ ไปจนถึงการส่งออกผลิตภัณฑ์และการบริการเกี่ยวกับเกมต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าใครไปงาน THACCA SPLASH ในครั้งนี้ก็จะได้สัมผัสกับประสบการณ์สุดล้ำทั้งเกม เอ อาร์ แล้วก็เกม วี อาร์ นะครับ เป็นเทคโนโลยีเสมือนจริง พร้อมกับพูดคุยถึงกรณีศึกษาแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสตูดิโอเกมในไทยนะครับ ให้ประสบความสำเร็จทั้งในตลาดของประเทศไทยและตลาดโลกจากผู้ที่มีความสำเร็จในเรื่องนี้มาแล้วนะครับ